อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเอ
อ่าวันนี้มาเรียนเรื่องหน่วยผลไม้นะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะครูเอมีคำทายปริศนานะคะ ผลไม้อะไรเอ่ยมียางมีรูปทรงเหมือนหัวใจ มีสีแดงรสชาติหวานอะไรคะ อ่าแอปเปิลอ่าอันที่สองนะคะ อ่าผลไม้อะไรเอ่ย ยังค่ะเป็นรูปวงกลมมีสีส้มอะไรคะ อ่าส้มอ่าผลไม้อ่าเพลงแตงโม
เพลงแตงโม
แตงโมผลใหญ่
แตงโมผลใหญ่
ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็ก
ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็ก
ๆจำไว้นะพวกเด็ก
ๆจำไว้นะพวกเด็ก
ๆเม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่
ๆแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่
จะทำให้ดูก่อนนะคะอ่าแตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้โดยเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงเม็ดใหญ่ อ่ะเอาเก้าอี้ไว้ใต้โต๊ะค่ะยืนขึ้นค่ะลูก อ่ะ อ่ะมาค่ะมาหาทางนี้ค่ะอ่ะพร้อมกันค่ะแตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้โดยเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆแม่แตงเม็ดเล็กกลายเป็นแตงผลใหญ่ อ่ะนั่งลงค่ะ
ได้ยังเอ๊ะได้แล้ว
อ่ะดูนะคะนอกจากนอกจากแตงโม นอกจากแตงโมแล้วเรารู้จักผลไม้อีกผลไม้อะไรบ้างคะ
องุ่น
อ่ะผลไม้อะไรคะ
องุ่น
แล้วก็อะไรอีกคะ
แอปเปิ้ล
แล้วก็มีอะไรอีก
สตรอเบอรี่
อ่ะเป็นแตงมีนอกจากแตงโมอะไรอีกคะ ฮะ
กล้วย
กล้วยอร่อยไหมกล้วย
อร่อย
อ่าสำหรับวันนี้เด็กๆรู้จักผลไม้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าเพลงแตงโม
เพลงแตงโม
แตงโมผลใหญ่
แตงโมผลใหญ่
ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็ก
ๆเกิดขึ้นได้จาก ไม่แตงเล็กๆ
จำไว้นะพวกเด็กๆ
จำไว้นะพวกเด็กๆ
เม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่
แตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่
อ่ะครูจะทำให้ดูก่อนนะคะอ่ะแตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้โดยเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงเม็ดใหญ่ อ่ะเอาเก้าอี้ไว้ใต้โต๊ะค่ะยืนลุกขึ้นค่ะลูก อ่ะ อ่ะมาค่ะมาหาทางนี้ค่ะอ่ะพร้อมกันค่ะอ่ะแตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้โดยเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆแม่แตงเม็ดเล็กกลายเป็นแตงผลใหญ่ อ่ะนั่งลงค่ะ ได้ยังเอ๊ะได้แล้ว อ่ะดูนะคะนอกจากนอกจากแตงโม นอกจากแตงโมแล้วเรารู้จักผลไม้อีกผลไม้อะไรบ้างคะ
องุ่น
อ่ะผลไม้อะไรคะ
องุ่
แล้วก็อะไรอีกคะ
น แอปเปิ้ล
แล้วก็มีอะไรอ
สตีรอเบอรี่
ก อ่ะมีแตงมีนอกจากแตงโมอะไรอีกคะ ฮะ
กล้วยกล้วย
กล้วยอร่อยไหมกล้วย
อร่อย
อ่าสำหรับวันนี้เด็กๆรู้จักผลไม้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ